นิกกี้ Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ยี่สิบเก้า ข้อ คุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จต้องมีติดตัว ข้อที่หนึ่ง มีจุดหมายและแผนการที่แน่นอน สามารถบรรลุความต้องการ เพราะผู้นำที่ยิ่งใหญ่ สามารถทำงานมุ่งไปสู่ผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการเสมอ นอกจากนี้ยังต้องมีแรงจูงใจในการขับเคลื่อนตัวเองสม่ำเสมอ ไม่มีความยิ่งใหญ่ใดที่สำเร็จได้โดยปราศจากแรงจูงใจที่แข็งแกร่ง สอง จงพาตัวเองไปอยู่ในแวดล้อมของคนที่มีความสามารถ กลุ่มคนที่มักมีวิสัยทัศน์ของตนเอง ที่สามารถนำตัวเองไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการประสานความคิดไปสู่จุดหมายที่ชัดเจน ดังนั้น การเข้าหาผู้คนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดี สามารถทำให้โลกทัศน์ของคุณกว้างขึ้นอีกด้วย สาม สามารถเป็นบุคคลที่กระทำโดยปราศจากการชี้นำของอารมณ์ ผู้นำที่ดีต้องสามารถแยกแยะอารมณ์ออกจากเหตุผล เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องบางอย่างที่สำคัญ อย่าปล่อยให้อารมณ์เป็นตัวตัดสิน สี่ จงมีความเชื่อมั่นในตนเอง ผู้นำที่ดีต้องทำทุกอย่างด้วยตนเอง ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการตัดสินใจสำคัญสำคัญ ซึ่งก็มีแต่ความเชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้น ที่สามารถทำให้ก้าวเดินต่อไปอย่างไม่หวาดหวั่น ห้า จงเป็นบุคคลที่มีระเบียบวินัยในตัวเองสูง คนเราไม่มีทางควบคุมใครอื่นได้นอกจากตัวเราเอง ถ้ายังควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็ยากที่จะฝ่าฟันอุปสรรคยากๆที่ผ่านเข้ามาไปได้ หก จงเป็นบุคคลที่ไม่ยอมท้อถอย ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่ล้มเลิกต่อแผนการที่มุ่งมั่นตั้งใจ แม้ว่าจะถูกคัดค้านตั้งแต่เริ่มต้นก็ตามที เพราะเมื่อตัดสินใจทุ่มเทให้กับมันแล้ว และมันก็เป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าถูกต้องจริงๆ ถึงจะล้มลุกคลุกคลานแค่ไหนก็ต้องไปให้สุดทาง เจ็ด จงเป็นบุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์ ผู้นำที่เก่ง ใฝ่หาหนทางที่ดีกว่าอยู่เสมอ พวกเขาเฝ้ามองหาความคิดและโอกาสใหม่ๆ เพื่อที่สามารถบรรลุเป้าหมายในงานของตนเอง ความคิดสร้างสรรค์จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียว แปด จงเป็นคนที่เด็ดขาด ผู้นำที่ดี ยึดหลักการว่าการตัดสินใจที่ไม่สมบูรณ์แบบ ก็ยังดีกว่าไม่ตัดสินใจอะไรเลย การตัดสินใจให้เด็ดขาดว่า จะรุ่งหรือร่วง ก็ดีกว่าค้างคา เพราะไม่กล้าเสี่ยง เก้า จงเป็นบุคคลที่เก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุด ก่อนการตัดสินใจใดๆ การเป็นผู้นำที่เก่งไม่ได้มาด้วยความบังเอิญ แต่เกิดจากการตั้งใจหาข้อมูล ก่อนที่ตัดสินใจทุกอย่าง และหลังจากนั้นต้องมุ่งมั่นไปด้วยความรวดเร็วและมั่นคง ข้อที่สิบ จงเป็นบุคคลที่มีความกระตือรือร้น ผู้นำที่ดีต้องรู้ว่าทำอย่างไรที่สามารถใช้ความกระตือรือร้นนั้นได้ และขับเคลื่อนลูกทีมไปสู่เป้าหมาย ความกระตือรือร้นของทุกฝ่าย ช่วยให้งานนั้นๆ พัฒนาไปสู่ประสิทธิภาพที่ดีและรวดเร็วได้มากยิ่งขึ้น ข้อที่สิบเอ็ด จงเป็นบุคคลที่มีความยุติธรรม การปฏิบัติกับลูกน้อง คนที่ไม่ชอบด้วยการดูถูก ไม่เคยให้ผลดีในระยะยาว และสำหรับลูกน้องที่มีผลงานดี ก็ควรได้รับการตอบแทน ยกย่องให้กำลังใจแก่พวกเขา เพื่อให้พวกเขามีความภูมิใจในตนเอง ข้อที่สิบสอง จงเป็นบุคคลที่มีใจกว้าง คนที่ปิดกั้นทางความคิด ไม่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง และเมื่อปราศจากการยอมรับ การเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็แทบเป็นไปไม่ได้เลย จงเปิดใจให้กว้าง แล้วสามารถมองอะไรเห็นได้มากขึ้น ข้อที่สิบสาม จงทำให้ดีกว่าความคาดหวังของคนอื่นเสมอ ผู้นำที่เก่งในธุรกิจหรืออุตสาหกรรมต่างๆ จะบริการลูกค้ามากกว่าที่ผู้ใต้บังคับบัญชาเขาทำ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจว่าทำไมเรามักเห็นคนประสบความสำเร็จที่มักออกนอกกรอบอยู่บ่อยครั้ง ข้อที่ สิบสี่ จงเป็นบุคคลที่มีไหวพริบดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่รู้ว่าต้องทำอย่างไรให้ได้ใจทั้งลูกทีมเองและก็ลูกค้าด้วย ความมีไหวพริบจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่สามารถดูแลและตอบสนองพวกเขาได้อย่างถูกจุด ข้อที่ สิบห้า จงเป็นบุคคลที่ฟังมากกว่าพูด ผู้นำที่ดีไม่ใช้การสนทนาเป็นโอกาสในการยกยอตัวเอง แต่เรียนรู้จากคู่สนทนาให้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ การเงียบเพื่อฟัง จึงเป็นการเปิดคลังความรู้ครั้งใหญ่เลยทีเดียว ข้อที่ สิบหก จงเป็นบุคคลที่ใส่ใจกับรายละเอียด ผู้นำที่ประสบความสำเร็จ สามารถทราบถึงความรับผิดชอบและผลงานของลูกทีม โดยไม่ไปก้าวก่ายรายละเอียดในการทำงาน แต่จะดูรายละเอียดเหล่านั้นอยู่ห่างๆ และพร้อมรับฟังความคิดเห็นอยู่เสมอ ข้อที่ สิบเจ็ด จงเป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ผู้นำที่ดีเรียนรู้จากความผิดพลาด และใช้มันเป็นบทเรียนในการนำไปสู่เส้นชัย โดยจิตใจที่มุ่งมั่น จึงทำให้มองข้ามความย่อท้อ แล้วก้าวไปสู่บทเรียนต่อไปได้อย่างเข้มแข็ง ข้อที่ สิบแปด จงเป็นบุคคลที่รับฟังคำวิจารณ์ คนที่เกรี้ยวกราดเมื่อได้รับคำวิจารณ์ ไม่สามารถเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จได้ เพราะผู้ที่ยิ่งใหญ่มักมองข้ามคำวิจารณ์เล็กๆน้อยๆ แล้วก้าวเดินต่อไป หรือนำคำวิจารณ์เหล่านั้นกลับมาปรับปรุงตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ข้อที่ สิบเก้า จงเป็นบุคคลที่สามารถควบคุมตัวเองได้ ผู้นำอาจสูญเสียความเคารพจากผู้ใต้บังคับบัญชาได้ หากปล่อยให้ตัวเองทำเกินไปอยู่บ่อยๆ จงควบคุมตัวเองก่อนที่จะมีปัญหาภายหลัง จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับผู้นำที่ดี ข้อที่ ยี่สิบ ต้องเป็นบุคคลที่มีความซื่อสัตย์ โดยเริ่มต้นจากการซื่อสัตย์ต่อตนเอง จากนั้นมันจะพัฒนาสู่การซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น เพราะความซื่อสัตย์ทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ มีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และเป็นจุดเริ่มต้นของความศรัทธาในลำดับต่อมา ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นบุคคลที่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรพูดตรงๆ ผู้นำที่ฉลาดสามารถรู้ว่าควรงดเว้นการพูดที่ไม่น่าเคารพหรือกระทบต่อเป้าหมายของเขา ในขณะเดียวกันก็รู้ว่าหากพูดจาเท็จ มันจะนำไปสู่การไม่ได้รับความเชื่อถือเช่นเดียวกัน ข้อที่ ยี่สิบสอง จงเป็นบุคคลที่เข้าใจแรงจูงใจของผู้อื่นด้วย ผู้นำที่ยิ่งใหญ่สามารถถอยออกมามองและจินตนาการถึงวิสัยทัศน์ของทั้งลูกน้องและคู่แข่งได้ ข้อที่ ยี่สิบสาม จงเป็นบุคคลที่ชื่นชอบเป็นพิเศษ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่สามารถทำให้ผู้อื่นเห็นใจ รวมถึงความพึงพอใจในตัวเขาได้ เมื่อคุณซื้อใจผู้คนได้ก็ไม่ยากอะไร ที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จในขั้นต่อไป และต่อๆไปได้อีก ข้อที่ ยี่สิบสี่ จงเป็นบุคคลที่มีสมาธิในสิ่งที่ทำ ผู้นำที่ดีต้องมุ่งความสนใจและพลังงานทั้งหมดสู่โครงการที่ทำในเวลานั้นๆ เพราะความมุ่งมั่นเป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ ข้อที่ ยี่สิบห้า จงเป็นบุคคลที่เรียนรู้จากความผิดพลาด การเรียนรู้ที่ดีมีได้หลายหนทาง บุคคลที่เป็นผู้นำที่เก่งกาจต้องสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเองและของผู้อื่นได้ เพราะสิ่งที่มีค่ามากที่สุดก็คือ เวลาที่มี เราไม่มีเวลาที่จะลองผิดลองถูกเองทั้งหมด เพราะฉะนั้นจงเรียนรู้ความผิดพลาดเหล่านี้แล้วนำไปแก้ไข ข้อที่ ยี่สิบหก จงเป็นบุคคลที่รับผิดชอบต่อความผิดพลาดของลูกทีม ไม่มีอะไรทำลายความเป็นผู้นำได้เร็วไปกว่า การปัดหน้าที่รับผิดชอบให้ผู้อื่น ลูกทีมก็คือผู้ช่วยคนสำคัญในเส้นทางสู่ความสำเร็จ จงอย่าโยนความผิดให้ลูกน้อง แล้วเอาความดีความชอบไว้คนเดียว ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด จงเป็นบุคคลที่ตระหนักถึงความสำเร็จของผู้อื่น ผู้นำที่ยิ่งใหญ่เข้าใจว่าบางครั้งการสรรเสริญเยินยอก็มีคุณค่ามากกว่าการให้เงินหรือให้รางวัล และความสำเร็จของผู้อื่นก็คือแรงผลักดันที่ดีนั่นเอง ข้อที่ ยี่สิบแปด จงเป็นบุคคลที่ปฏิบัติต่อผู้อื่นแบบเดียวกับที่ต้องการได้รับ นี่คือกฎทองที่คาร์เนกี้ยืนยันและกล่าวว่ามันเป็นหนทางการทำธุรกิจที่ดีที่สุด เพราะนั่นคือความเท่าเทียมกัน และข้อที่ ยี่สิบเก้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ จงเป็นบุคคลที่มองโลกในแง่ดี บางคนยึดมั่นการคิดร้ายต่อผู้อื่น แต่คนที่มองโลกในแง่ดีนั้น สามารถประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงได้ดี และจงเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในการกระทำของคนทั้งทีม คาร์เนกี้ได้กล่าวว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะพูดสิ่งนี้เป็นอันดับแรก เพราะมันสำคัญมาก เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรับผิดชอบต่อทีม จึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งนัก นิกกี้ Powerful Mind จึงขอฝาก ยี่สิบเก้า ข้อที่เป็นคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จที่ทุกท่านต้องมีติดตัวไว้นะคะ และนิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และให้กำลังใจช่อง นิกกี้ Powerful Mind แล้วพบกันตอนต่อไปนะคะ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ